วอมแบตผู้กล้านิทานพื้นเมืองออสเตรเลีย การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในพื้นป่าอันกว้างใหญ่ของออสเตรเลียมีวอมแบตตัวน้อยชื่อวอมบี้ อาศัยอยู่วอมบี้เป็นวอมแบตที่ขี้อายและไม่ค่อยกล้าแสดงออก แต่เขามีหัวใจที่เต็มด้วยความรักและความห่วงใยต่อพื้นป่าแห่งนี้ วอมบี้ชอบขุดโพรงเล่นและหาอาหารในป่าอย่างมีความสุข เขาชื่นชมต้นไม้สูงใหญ่และสัตว์น้อยใหญ่ที่อาศัยอยู่ร่วมกัน วันหนึ่งขณะที่วอมบี้กำลังเดินเล่นอยู่ในป่า เขาสังเกตเห็นควันไฟขึ้นมาจากระยะไกล วอมบี้รู้สึกตกใจและรีบวิ่งไปดูด้วยความเป็นห่วง เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุ เขาพบว่าไฟกำลังลุกลามอย่างรวดเร็ว เปลวไฟกลืนกินต้นไม้และพุ่มไม้ ทำให้สัตว์น้อยใหญ่ต่างพากันหนีตายอย่างอลหม่าน วอมบี้รู้สึกเสียใจและอยากจะช่วยเหลือ วอมบี้รู้ว่าเขาต้องทำอะไรสักอย่าง เขาตัดสินใจวิ่งไปที่แม่น้ำที่อยู่ใกล้ที่สุด และเริ่มกลิ้งตัวลงไปในน้ำจนตัวเปียกชุ่ม จากนั้นเขาก็วิ่งกลับไปยังกองไฟและเริ่มกลิ้งตัวไปมาบนพื้นดินเพื่อดับไฟ วอมบี้ทำเช่นนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างไม่ย่อท้อ แม้ว่าเขาจะเหนื่อยล้าและเจ็บปวด แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ สัตว์ป่าตัวอื่น ๆ ที่เห็นความกล้าหาญของวอมบี้ก็เริ่มเข้ามาช่วยเหลือ พวกเขาช่วยกันขนน้ำมาดับไฟ และช่วยกันขุดดินเพื่อทำแนวกันไฟ ไฟป่าเริ่มอ่อนกำลังลงทีละน้อย จนในที่สุดก็ดับมอดลงได้สำเร็จ ผืนป่ารอดพ้นจากเสียหายครั้งใหญ่ วอมบี้และสัตว์ป่าตัวอื่น ๆ ต่างรู้สึกดีใจและภูมิใจในสิ่งที่พวกเขาได้ทำ หลังจากเหตุการณ์ไฟป่าครั้งนั้น วอมบี้กลายเป็นฮีโร่ของผืนป่า สัตว์ป่าทุกตัวเคารพและชื่นชมในความกล้าหาญและความเสียสละของเขา วอมบี้ได้เรียนรู้ว่าแม้ว่าเขาจะเป็นเพียงวอมแบตตัวน้อย แต่เขาก็สามารถสร้างความแตกต่างได้ หากเขามีความกล้าหาญและความมุ่งมั่น วอมบี้เริ่มใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และมีความหมายมากขึ้น เขาใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับการดูแลผืนป่าและช่วยเหลือสัตว์ป่าตัวอื่น ๆ เขาเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างยั่งยืน และสอนให้สัตว์ป่าตัวอื่น ๆทำตาม เขาตระหนักว่าผืนป่าเป็นบ้านของพวกเขา และพวกเขาต้องช่วยกันปกป้องมัน วอมบี้กลายเป็นผู้นำของผืนป่า เขาเป็นผู้ที่คอยคำแนะนำและช่วยเหลือสัตว์ป่าตัวอื่น ๆ เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้น เขาเป็นผู้ที่คอยสร้างความสามัคคีและความปรองดองในหมู่สัตว์ป่า วอมบี้เป็นตัวอย่างของความกล้าหาญความเสียสละ และความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ วันหนึ่ง มีกลุ่มมนุษย์เดินทางเข้ามาในผืนป่า พวกเขาเริ่มตัดต้นไม้และสร้างบ้านเรือน สัตว์ป่าต่างรู้สึกหวาดกลัวและไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดี วอมบี้ตัดสินใจเข้าไปพูดคุยกับหัวหน้าของกลุ่มมนุษย์ เขาอธิบายให้พวกเขาฟังถึงความสำคัญของผืนป่า และขอให้พวกเขาหยุดทำลายมัน หัวหน้าของกลุ่มมนุษย์ฟังวอมบี้อย่างตั้งใจ เขาเข้าใจถึงความสำคัญของผืนป่า และตกลงที่จะหยุดการทำลายป่า พวกเขาเริ่มปลูกต้นไม้ทดแทน และสร้างบ้านเรือนในบริเวณที่ไม่รบกวนสัตว์ป่าวอมบี้และสัตว์ป่าตัวอื่น ๆ ต่างรู้สึกขอบคุณและยินดี วอมบี้ได้เรียนรู้ว่ามนุษย์และสัตว์ป่าสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติ หากพวกเขามีความเข้าใจและความเคารพซึ่งกันและกัน เขาเริ่มสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับมนุษย์ และสอนให้พวกเขารู้จักวิธีการดูแลผืนป่าอย่างยั่งยืน และเรื่องราวของวอมบี้ผู้กล้าก็จบลงด้วยความสุข วอมบี้ได้สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนและสัตว์ มากมายให้หันมารักและปกป้องธรรมชาติรอบตัว และทำให้ทุกคนตระหนักว่าไม่ว่าเราจะเป็นใครหรือมีรูปร่างหน้าตาแบบไหน เราก็สามารถทำสิ่งดีๆ เพื่อโลกใบนี้ได้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความกล้าหาญไม่ได้ขึ้นอยู่กับขนาดตัว แต่ขึ้นอยู่กับหัวใจที่ยิ่งใหญ่ และการช่วยเหลือผู้อื่นนั้นเป็นการกระทำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เราสามารถทำได้ จงเป็นเหมือนวอมบี้ผู้กล้าที่พร้อมจะปกป้องสิ่งที่เรารักเสมอ